เข้าป่ามาหาเห็ดทุกคน ป่าใหม่ แต่ไม่มีอะไรสักดอกเลย ไม่มีเห็ดสักดอกบลูเบอร์รี่ก็ไม่มีจ้ะ คือ ฝนมันตกอะฝนฝนมันเพิ่งตกอะทุกคน มันเลยไม่มีอะไรเลย ป่านี้ใหญ่นะ แต่ว่า คือไม่มีเชื้อเห็ดเลยอะ คือไม่มีสักดอก ไม่มีเห็ดเบื่อ ไม่มีเห็ดกิน ไม่มีเห็ดผึ้ง ไม่มีเห็ดเหลืองเลยอะ ไม่มีอะไรเลย
Jag har sett, jag har sett tre blåbär.
ป๊าป๊าบอกได้เห็นสามสามลูกเบอร์เบอรี่
Yeah, but not bushes, blueberry.
มันเหมือนจะมีเห็ดผึ้งหวานนะ แต่ไม่มีเลยทุกคนป่าเนี้ย โอ้โห คือมันไม่มีอ่ะ เรา ไม่รู้
Ska vi gå längre in eller?
Det är ingenting. Vi kan gå in men คือดูทุกคน ป่าเหมือนป่าเห็ดผึ้งหวานนะทุกคน แต่ไม่มีเลยจริงๆ
Ser dåligt ut. Mm.
ว่าเออไม่ได้เห็ดก็จะได้บลูเบอร์รี่หน่อย คือออกจาก เอ่อ ขับออกจากบ้านมาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงอะทุกคน แต่ว่าไม่มีเลยอะดูพื้นที่พื้นของป่านะ ผืน ผืนป่านะ ชุ่มชื้น ถ้ามีเราเดินเข้ามาเราก็จะรู้ว่า เออ นี่เราได้ได้กลิ่นเห็ดนะ ได้กลิ่นเห็ด แบบว่าเน่ามั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย คือเข้ามาแล้วเงียบกริบอะทุกคน <laughs> บรรยากาศคือเงียบกริบอะบรรยากาศมันได้ <laughs> บรรยากาศมันได้ หมายถึงว่า เอ๊ะ มันน่าจะมีเห็ดนะ เซนเราว่าอย่างนั้น เซนผิดทุกคน <laughs> อุตส่าห์ออกจาก ออกมาจากบ้านแบบกะว่าวันนี้จะมาดูเห็ดผึ้งหวาน เออ ไม่เห็ดผึ้งหวานก็เห็ดเหลืองทุกคน เออ ไม่มีจ้ะ กลับจ้ะ ไปหาป่าใหม่จ้ะ <laughs> ป่ามา เดี๋ยวหลงป่า อุด เดี๋ยวตัวเองจะหลงป่าถ้าไม่เดินตามเขาอะ เพราะว่าป่านี้เราไม่เคยเข้าเดี๋ยวป่าป่าหลงป่าทุกคน เราจะออกที่เดิมจ้ะ ทุกคน ที่เดิมว่าจะ ตามที่บอกจะว่าจะ อี ไม่ได้เห็ดก็จะได้บลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ก็ไม่มีจ้ะ ไม่มีเลยจ้ะ <laughs> ตาเราก็สัตว์ส่องหาทุกคน ถ้ามันไม่มีก็คือมันไม่มี เราก็จะออกไป ที่อื่น ที่อื่นที่ไหนเรา <laughs> ไม่มีที่อะทุกคน เราไปไกลก็ไม่ได้เป็นห่วงลูก เออ ลูกไม่ได้มาด้วยก็เป็นห่วงเราไปไกลไม่ได้จ้ะ
ปลาลูกทุกคน ยังเหลืออีกเยอะทุกคน อันนี้ Jag tar så här först nu. ไม่เอาเฟรนช์ฟรายบอก ไม่รู้นะ
เอาไปทำอะไร
ไม่รู้แต่ว่าอร่อย
ยังไม่ได้กิน ไปเอา พิซซ่า
ตอนเที่ยง
เอาเอาเอาเล่นกันอยู่น่ะ
Slåss.
นู่นอยู่ตรงนู่น ฮะ
Du ser ut som
แฮม
Det måste ju vara här. Vart är den?
ทุกคนวันนี้จะทำก๋วยจั๊บญวนเดี๋ยวให้อเล็กแช่ แช่เส้นเป็นเส้นแห้งเนาะทุกคน แช่ไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้านาทีแล้วแต่ความชอบจ้า
ยังไง
เล่นนะนะ
ครับทุกคน วันนี้จะทำ ก๋วยจั๊บญวนให้กินทุกคน
ก๋วยจั๊บญวนให้กิน
ก๋วยจั๊บญวนหมูยอ
จะ เหรอ
กับหมู หมูนิดหนึ่ง
ใส่หมูนิดนึง
ครับ
เหรอ มันจะน่าอร่อยหรือเปล่าเชฟเอ้ย
มันจะ มันจะอร่อยมากเพราะว่าซองนมอยู่ตรงนี้
เหรอ
อีหลี อีหลี ครับ
<laughs> คือที่อยู่ตรงนี้เพราะอะไรหิวข้าว
ตรงนี้ ครับ
<laughs> ไม่
อยากบอกทุกคน ตรงนี้มีน้ำซุป
น้ำซุป
น้ำซุป
เหรอเออเอาผ้านี่ออกเลยเพราะว่า
ครับ ครับ
ไอ้นี่เป็นสามเกลอทุกคน
ครับแล้วก็ทุกคนถามอ๋ออันนี้คืออะไรอันนี้คือกระเทียมพริกไทยเม็ดพริกไทยดำแล้วก็รากผักชี
อืมก็สามเกลอ
สามกระทุกคน
อืม
ครู
อืม
ครับ
แล้วไง
แล้วไงครับจะสิสิ
ไม่เดี๋ยวแม่ทำโอเคทุกคนก็เราได้น้ำซุปเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะต้มเส้นลงไปเลยนะทุกคนต้มเส้นลงไปเลยแล้วก็ใส่หมูยอใส่ไอ้นี่ ที่เคยเห็นอยู่บ่อยๆเนาะทุกคนเนาะนั่นแหละง่ายๆเลยจ้าน้ำซุปนี่บอกสูตรไม่ได้นะเพราะไม่รู้เหมือนกันว่ามันอร่อยหรือเปล่า <laughs> ใส่มั่วๆซั่วๆจ้าทุกคนจ้าอันนั่นแหละ หมูยอจ้า
หมูยอ
ใส่ลงไปเลย
ครับ
เสร็จแล้วก็เส้นที่เราแช่
ครับ
ใส่ลงไปเลย เราจะไม่ลวกเส้นแยกนะทุกคนเพราะว่า เอ่อไม่ทันกินจ้ะ
ครับ
<laughs> อันนี้ ตักเลยทีเดียวจ้ะทุกคน
ครับ
นั่นแหละใส่ลงไปใส่ลงไปลูกอันไหนที่มันตกออกมาจะได้มัน
นี่ทุกคน
ถ้าเส้นสุก ก็ จะมีความใสขึ้นมานิดนึงจ้ะทุกคนได้ยัง ยังไม่ได้เลยอีกนิดนึง
นิดหนึ่ง
นิดนึงทุกคน มากินแล้ว ขอนิดนึงอีกเส้น
นิดหนึ่ง
เดี๋ยวได้แล้วจ้ะ หิวอ่ะ <laughs> บอกอันนี้ไม่ได้กินนานแล้วใช่เราไม่ได้กินนานแล้วเพราะว่าถ้าแม่ไม่ได้ไปก็ อดเลยจ้ะ
Det också. Jag bara bara
ก๋วยจั๊บของเรา ยกลงแล้วทุกคน นี่ มีหมูด้วยจริงๆแล้วมีหมูด้วยนะ นี่ ไป เดี๋ยวตักใส่ชามเลยจ้ะ โอ้ยนั่น เห็นไหมแม่บอก มันจะหก
Do it like I do it.
ขอแบ่งเส้นก่อนนะทุกคน อ้าวใครจะเอายังไง เอาหมู เอาหมูยอ
เอา
ว่ามา
เอาตามสอง
เอาทุกอย่างเลย
เอาทุกอย่าง โอเค เอาทุกอย่างก็ใส่ทุกอย่าง อืมหมูไปไหน หมูไปไหนล่ะทุกท่าน อืม แค่นี้ก่อน ในหมูไปไหนหมดเนี่ย หมูไปอยู่ชามไหนหมด
อยู่นี่
ใครจะเอาเพิ่มอ่ะ มา
Mest
อืม
som vanligt.
อ่ะปรุงปรุงปรุง เครื่องปรุงก็ปกติ <laughs> ธรรมดานะทุกคน ใส่ถั่วงอกไว้ข้างๆอ่ะลูก
Ja.
อืมอืม
Och det var sagt på eller?
อืม
ปรุงครับปรุง ปรุงเลย คนละชามทุกคนอืม
จะเอาพริกไทยมาไหม
เออ เอาลงมาสิมา ต้นหอมก็มีแมส ทำไมหยิบเอาแต่ผักชี
อืม
เอาพริกไทยลงมาหน่อยลูก อืม
อันนี้ Mye du tenker meg, kanskje.
นิดหน่อย นิดหน่อย เดี๋ยวก็ร้องเหมือนวันนั้นอีก เอาแค่นั้นน่ะ อืม แม่ไม่รู้ว่าพริกนี้มันเผ็ดหรือเปล่าด้วย
โอเค
พริกที่เราซื้อมาเมื่อวานนะ
ครับเสร็จแล้ว
อืมเดี๋ยวแม่ปรุง
ครับ
ยกมายกมา
Ja.
วางวาง อือทุกคนเดี๋ยวคลุกเคล้านิดนึงจ้ะ ปรุงรสแล้วเรียบร้อย ก๋วยจั๊บญวนของเรา อร่อยไหมอร่อยก็กินไปทุกคนทำได้แค่นี้ล่ะ เราไม่รู้ด้วยว่ารสชาติ <laughs> รสชาติที่แท้จริงมันคือแบบไหนเราไม่เคยกินที่เมืองไทยเลยทุกคน แล้วก็ สรรหาทำไปจ้ะ อืม
ก่อนทุกคน
อเล็กต้องเอาน้ำอีก อืดละ
จะยกสูงทำไม
โอเค
คนไป กินกิน กินค่ะกินกิน
Okej. Vad tar vi först bro?
Jag vill gärna mixa den först.
Nej, vi tar så. Vi tar en moja.
ก๋วยจั๊บญวนค่ะทุกคนก๋วยจั๊บญวนชามใหญ่ๆ
อืม
Mm. Men det var länge sedan nå.
ไม่ได้กินนาน
Mhm.
อืม
โอ้ย ตกใจ
อู้
Mm. Hvor god mamma.
Det var liksom noe med chili.
ปรุงเครื่องดีมาก
อืม
อืม
Mm.
ดีมาก
อืมอืม
Oh, en mo. Har du smakat månen?
Ja.
Okej.
อืมอร่อย
โอ้ เอาไหมผมเอาพริกพอดี
เอาพริกพอดี
Alltså det var så gott. Brors, det var typ en hel sked.
Du tog eh, typ en fjärdedel.
Nej, men jag tog två gånger.
Jag också. Jag tog två halvor.
Mm.
แซ่บอีหลี
Mhm.
Så, riktigt, riktigt bra.
ใส่ถั่วงอกเพิ่ม ขอใส่ถั่วงอกนะทุกคน อยู่นี่อยู่นี่พี่น้อง
Shrek, det ska ska komma ut eller vad är
อยู่ นี่ทุกคน
Mm.
Shrek, det ska ska komma ut.
อร่อยใช้ได้
Mamma, det är snart september, mamma. Like det? Jo.
Det är dum.
August.
Ja, men det är snart september. Mamma,
Det er ikke snart hvis
snart.
hvis ikke ferdig.
Jo.
Det är หนังข้างนอกไหม
ดูหนัง
ดูหนัง
Nei, det er august.
Är det august?
Ikke september.
Aha, men det är snart.
September er litt kald.
Ja, men det var ju det jag menade, mamma, snart august. <laughs>
หนังอเล็กพูดถึงหนังกลางแปลงข้างนอกทุกคน
ครับ
เดือนสิงหาเดือนหน้าเนี่ย จะมีหนังกลางแปลงตรงไอ้สวนสาธารณะใกล้บ้านเนี่ย
อือฮึ อืม
อืมอเล็กคิดว่าเดือน
Om,
September
om det är Sune.
กันยากันยายน แม่บอกว่าสิงหา
Jag går bara om det inte är Sune.
อืมอร่อย
Sluta, det kommer vara Sune, bror. Mamma, han säger han vill inte se Sune, men det kommer vara det, mamma. Det är alltid det.
Vi ser Sune hver gang.
Hvis, hvis det er Sona, jeg bare kommer hjem.
Mm. Hver gang.
ปีที่แล้วรู้สึกว่าจะเป็นหนังผี
Ghostbusters.
ไม่สนุกหรอกแต่ไปเอาบรรยากาศทุกคน
Men när jag var med, vad var det så då? Cartoon?
Coco.
Ja, just det, så var det.
Vi ser Coco også, mamma.
โกโก้โอเค
Coco er bra.
อืมอืมอร่อยใช้ได้อืม
Soup อร่อยมากๆ
อร่อยใช้ได้เลย
Yes, and this. Oh,
หมูยอ
yes. Oh, I was uh, pres- I want to say that, but do you say it before me? Okay.
<laughs> คิดจะเชื่อเธอว่าพูดไม่ได้
Mm.
Yeah. Yeah. Maybe I have some problem with some words.
But it doesn't matter. This was really good.
อะไร ก๋วยจั๊บ
I cannot say some words, but this was really good.
ก๋วยจั๊บ Det kallarก๋วยจั๊บpå thai. Sier den då.
Vad, vad sa du?
ก๋วยจั๊บญวน
ก๋วยจั๊บญวน
แค่นั้น อืม
See, my Thai is... But I don't remember.
โดย
<laughs>
อืม
Yeah, it's pretty bad. <laughs>
อืมสดร้อนๆอร่อย
อืมจริงด้วยทุกคน
สดร้อนร้อน
ร้องไห้เหรอเลย
บ่เขาจะเอาซุปอีก
อืมไปเอางั้นนะ
บ้า
Var det så starkt?
För vadå? Du ska ju med soppa. Han är så rar mat.
ไปเอา
Du tog ingen soppa?
Men det är för att jag inte hade någon soppa.
Nej. Det var snällt.
Det är som, ja men jag la ju med chili efter jag hade.
Men jag ska ju lägga i mer chili. Bror, du måste få lite soppa.
Jag ska lägga för hand.
Bror.
ไปแกล้งเขา
You have the honor, bror.
Typ så här, Alex.
Lägg i. Men inte det, men alltså lägg i. Tillräckligt.
Så här.
Lägg i vad du tror.
Så här mycket.
Lägg i vad du tror.
โอ้ยซัมกิตตาแมว
Ja.
Det är för Alex.
Nej, brors, det var som du skulle. Vänta lite,ทุกคน กินอย่างนี้กินอย่างนี้ เส้นอันนี้มันจะทำให้ซุปมันเหนียว เพราะว่าเส้นอันนี้มันใส่แป้ง
<laughs>
ไม่รู้แป้งอะไรแต่ว่าแป้ง
เส้นทุกเส้นเป็นแป้งครับ
ครับ ครับ ครับมันจะทำให้เหนียว
<laughs> เออ เผ็ดไหม
พอเผ็ดครับ
อีหลี
Mhm.
<laughs>
หนึ่งสองสามสี่โอ้ทุกคน มันยังมีทุกคน ดีมาก
มันร้อนหรือเปล่าต้องเอาอะไรมาวางนะ
Bror, kan jag ta en hand?
ดูคันทอเซล
Vad du menar?
Men ta den där lite grann om man vill.
Oj, mamma jämst. Oj, oh, perfekt ทุกคน นี่
อเล็กจะกินให้หมดทุกคนเหลือแค่นี้
Kan jeg bare spise fra ni, mamma?
เย้ย
Eller?
ไม่น่าเกลียด
ปรุงปรุงปรุงใส่นี่ Hallå.
ไม่น่าเกลียด
Bruce, ska du ha den här?
Nej, jag är mätt.
ไดโอ
Ska jag ta allt då, mamma?
โย
Okej.
varsågod
Oh no, mamma. Oh no.
คือชอบใช่ไหมโอโนไม่มีใครแย่งไง Ingen tar
Åh nej, mamma, min sked, mamma.
Han bara oh no, så han happy. Alla sa nej.
เอาให้หมด เส้นก็มีก็เอาให้หมดเหลือนิดนึงเส้น ตักได้หรือเปล่าเอาส้อมสิตัก
Paraply, kolla.
Ja, det där gick inte. Ja, kanske gör sånt då, mamma. Okej.
อืมเดี๋ยวให้อเล็กกินก่อนหมดแล้ว
อืมมันยังมียังมีทุกคน
กินเลยสองถ้วยคนเดียว
อร่อย
เหลือนิดเดียว
อืมไม่ต้องทิ้งทุกคนกินหมด
มาทิ้งทำไมล่ะพรุ่งนี้ก็กินได้แต่ว่ามันไม่เหลือพรุ่งนี้หรอกมันไม่อิ่ม
อืมอืม
ก็อิ่มทั้งหมดแล้วเหลืออเล็กคนเดียวทุกคน
ใช่
อืม
อันนี้นอนทุกคนนอนมาก
Ta sista det är jättebra.
อืม
Jag tar.
อืม